ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft กันนะครับ ก็ อยู่ในเซิร์ฟ เค เค ในมินิเกม Bedwars นะครับ โอเค อยู่กับเพื่อนผมนะฮะ อย่าคิดว่าผมมาคนเดียว ผมปิดเสียงเพื่อนอยู่ แล้วก็ปิดเสียงไมค์ตัวเองด้วย มา
ตะวัน
รอรอรอ
เออ
เออ
ไอ้ไม้แม่งโคตรเก่งขอบอก ดูดิไอ้ไหน ไอ้ไหนดูไอ้ไม้มันทำกูดิ
เคยมาโดนสั่ง
ดูไอ้ไม้มันทำกูดิเลื่อนเหลือแค่เนี้ย
เคยมาโดนสั่งที่
โอ้ยขอโทษพี่อ้อย กูพาวเวอร์ โอ้ย อีอ้อย อีอ้อยมึงตายอีอ้อย อีอ้อย เอออีอ้อยอีอ้อยไม่ตายกูตายแทนเออ อีออยแปลงร่างโชว์อีกไอ้เหี้ย กูเกลียดอีออย แล้วกูก็เกลียดมึงด้วยตะวัน ดูดิดู ดูไอ้บายมันทำกู เด็กโตกูตายหาแล้วเลยนะ
อืม
เอ้ยฟื้นพลังกูทีเพื่อน เฮ้ยพลังทำไงวะเพื่อนเพื่อน มึงจะตายได้
แป๊บนึงครับ
ไอ้ไม้กับไอ้เหี้ยไหนไอ้ไม้กับไอ้ตะวันแม่งตัวโคตรโหด
อะไร
ไอ้ตะไอ้ตะวันแทบไม่ได้ทำอะไรเลยไอ้เหี้ยไม้แม่งฆ่ากูตาย
กูยอมตายเพราะกูไม่เล่น เลิกเล่นแม่ง
ทำไมต้องพูดกับผมว่าไอด้วยล่ะครับ
กูเล่นดราก้อนบอลอยู่เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยกูกำลังมากๆกับดราก้อนบอลเนี่ย ลอยไม้กลับมา
ใช่ทำคลิปแป๊บ รอ รอ โอเคมาต่อกันเลย จากที่รอเพื่อนนั้นตั้งนาน เออ
ฮ่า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  เนี่ย บอกว่า กันแน่ เจเร่ ดับเบิลยู ดี
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หายจบ เฮ้เฮ้ เฮ้นายคือใคร นายคือใคร
คน หูแหละ หูเล็ก โชเด โชเด ตะวันต่อไปให้ถึงเลยเพื่อน ต่อไปเร็วตะวันต่อไปต่อไปพลทหารต่อไป พลทหารต่อไป พลทหารไม่ต้องต่อแล้วเขาใกล้ถึงแล้วพลทหาร
เร็วเร็วเร็ว ดาบขึ้นมาแอคขึ้นมาชุดเกาะขึ้นมา
เฮ้ยเร็วเร็วตะวันใกล้ถึงแล้วสีเขียวถึงแล้วไอ้เขียวไอ้เขียว
เร็วเร็วเร็วถึงยังถึงยัง ต่อเลยต่อเลย
เขียว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวต่อต่อระวัง
ไอ้เขียว
ระวัง เฮ้ยมันไปฐานแล้วนะ
เฮ้ย
มันไปฐานกูจะไปฐานมัน
ช่วยกูด้วยกูติดอยู่ในลิฟต์
เอาคืนเอาคืนทุบคืนทุบคืน <laughs>
ไอ้เขียวแน่จริงมา ไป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  เย้เขียวตกลงไปแล้วช่วยด้วยช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย สัตว์ช่วยกูที
โดนโดนสีเหลืองผลัก
ไอ้ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
ต้องรออีกใช่ไหมเนี่ย
อี